สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมารายงานผลฟุตบอลเอเชียนเกมนะครับ คู่แรกประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกเจ็ด นะครับต้องบอกว่าพลิกล็อกนะครับ อีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ไม่ถล่มทลายเหมือน ญี่ปุ่นกับอิรักนะ อันนั้นถล่มทลายกว่านะครับ ต้องบอกว่า FIFA Ranking เกาหลีใต้เหนือกว่าจอร์แดนนะครับ ก็เหนือกว่าด้วยตัวผู้เล่นที่มาจากสเปอร์อย่างซองเครื่องมินนะครับนำทัพเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะก่อนเกมหลายสื่อนะครับ บอกว่าเกาหลีใต้โอ้โห เหนือกว่านะครับ ทุกขุมพลังนะครับท่านผู้ชมนะ แต่เกาหลีใต้ก็ได้ประตูนำก่อนจากลูกจุดโทษนะครับ ในนาทีที่ แปด จากซองเครื่องมินนะครับ จากนั้นนาทีที่ สามสิบเจ็ด จอร์แดนได้ลูกตีเสมอจากลูกเตะมุมนะครับ ทางฝั่งซ้ายเปิดไปยังเสาสองผู้เล่นจอร์แดนชาร์จด้วยเท้าซ้ายโล่งๆเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ กรรมการทดเวลา แปด นาทีนะครับ นาที สี่สิบห้าบวกหก จอร์แดนยิงไกลด้วยเท้าขวา บอลเสียบมุมทางฝั่งซ้ายทำประตูให้จอร์แดนนำ สองหนึ่งนะครับ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ จากนั้นนะครับเล่นไปครบ เก้าสิบ นาทีนะครับ กรรมการเนี่ยทดเวลา สิบเอ็ด นาทีนะครับจะเล่นจริง สิบสองนู่นแหละครับท่านผู้ชมนะ ทดเวลานาทีแรกนะครับ ก็เกาหลีใต้ได้ประตูตีเสมอนะครับ สองสอง นะครับ ก็จบด้วยสกอร์นี้นะทำอะไรกันเพื่อไม่ได้นะครับ ก็โอ้โหเกือบแพ้นะครับสำหรับเกาหลีใต้ มาดูนะครับตารางคะแนนกันดีกว่าครับ เกมแรกนะครับเกาหลีใต้ชนะบาเรนมา สามหนึ่ง นะครับ ประตูได้เสียบวกอยู่สองนะครับ จอร์แดนชนะมาเลเซีย สี่ศูนย์ นะครับ ประตูบวกอยู่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นจอร์แดนก็เป็นทีมนำก่อนเกมนะครับ และหลังจบเกม สองสอง เนี่ย จอร์แดนก็จะมีสี่คะแนนนะครับ แล้วก็เกาหลีใต้ก็จะมีสี่ แต่จอร์แดนเนี่ยมีประตูบวกอยู่สี่นะครับท่านผู้ชมนะทำให้จอร์แดนเนี่ย เป็นทีมนำนะครับจากฝูงต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะ และคู่ดึกของวันนี้นะครับ ก็เป็นบาเรนกับมาเลเซียนะครับ จะเตะกันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ใครแพ้เนี่ยโอกาสตกรอบสูงนะครับสำหรับสองทีมนี้นะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะฝั่งทางบ้านเราอย่างมาเลเซียนะครับ ก็จะแพ้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ต้อง เอาใจช่วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ไม่มีคะแนนทั้งคู่นะสำหรับบาเรนกับมาเลเซียนะครับ ไม่ว่าจะจบด้วยสกอร์ไหนก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ยังไงผมก็เชียร์มาเลเซียนะบ้านเราเองนะครับมันใกล้เรือนเคียงนะครับท่านผู้ชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ